อายุ แปด เดือน ทักษะ นั่งได้เองอย่างมั่นคง อุปกรณ์ กรุ้งกริ้ง ขั้นตอนวิธีประเมิน หนึ่ง จัดเด็กนั่งบนพื้นราบ พร้อมทั้งวางของเล่นไว้ด้านข้างเยื้องไปด้านหลังเด็ก สอง ผู้ประเมินเรียกชื่อเด็กให้หยิบของเล่น
น้องแคนคูนเรามาเล่นของเล่นกันนะคะ แคนคูน
สาม เรียกเด็กให้หันกลับมาในทางเดิม เกณฑ์ผ่าน เด็กเอี้ยวตัวหรือหมุนตัวไปหยิบของเล่นแล้วกลับมานั่งตัวตรงได้อีก
คุณแม่คะ การเคลื่อนไหวทั้งสองข้างของน้องดีนะคะ ค่ะ